ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มาแล้วเด้อ งัวชุดใหม่จากคุณต้าฟาร์มครับพี่น้อง รับรองว่าฟาร์มนี่เพิ่นมีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องให้อยู่บ่เซานะครับ สำหรับคลิปนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นช่วงเย็นๆ วันที่ 6 มื้อนี้วันพุธเด้อครับพี่น้องครับ มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ งัวชุดใหม่ มื้อนี้ก็สิผูกโยงไปให้คือจั่งปลาข่อนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ตัวงามๆ นะครับ สำหรับงัวที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวบราหมันลูกผสมทุกตัวเด้อครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาบราหมันไปเลี้ยงอยู่เนาะครับเนาะ ก็สิมาเบิ่งเอา อยู่นี่ก็สิเป็นงัวท้องสองตัว งัวสาวอยู่สองตัว เห็นงัวเอฟอยู่น่าจะมีใบเหรอเด้อพี่น้องครับ
มีใบทุกตัวครับ
มีใบสุดโตนะครับเนาะ นี่แหละคุณต้าฟาร์ม พิกัดก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับผม งัวสาวก็มีแต่โตหนาๆ เด้อครับเด้อ ผู้ใดหาอยู่นะครับ มาเลือกเอา อยู่แถววิทยาลัยเกษตรสารคามนี่แหละครับ สำหรับผู้มีงบประมาณถึงนะครับ ผมว่าบอกว่าอยากให้ยกชุดนี้ไปนะครับ มีแต่ตัวงาม ซื้อสี่นี่ได้หกครับพี่น้องครับ ชุดนี้มีใบเอฟพร้อมนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวเร็วๆ กันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ คุณต้าฟาร์มนะครับ อำเภอเมือง มหาสารคามนะครับ เบอร์โทรนะครับ 085 008 7566 ครับ เบอร์ ID ไลน์ครับ 095 180 9560 ครับ ฝากติดตามด้วย แล้วก็โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
นี่นะครับ ย้ำนะครับ สำหรับผู้ที่ซื้องัวคือต่อเราหลายๆ เลยเด้อพี่น้อง ต่อได้หลายทุกตัวทุกคลิปครับพี่น้องครับ
ฮ้องหลายขายถูกครับ
ฮ้องหลายขายถูก แล้วสิเป็นคนแปลกหมู่จักหน่อยครับพี่น้อง เป็นหยังคือขายหมดไวเนาะครับพี่น้อง เราฮ้องไว้เดี๋ยวต่อได้หลายอีกนะครับพี่น้องเด้อ ตัวแรกครับผม
ตัวแรกท้อง KF31 ครับ
ตัวนี้เนาะ
6 เดือนครับผม
KF31 6 เดือน อันนี้งัวท้องแรกมั้งตัวนี้
ท้องแรกครับผม
งัวท้องสาว ตัวนี้แดงดีเด้อครับพี่น้อง เป็นงัวที่สีแดงแล้วก็ลึกนะครับเนาะ ลึกมากเลย ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
145 อยู่ดอกครับ
145
บวก
ท้อง KF31 ตัวเนาะ
แม่นครับ
145 บวกๆ นะครับพี่น้องครับ
KF31 รับประกันท้อง หางลากดินครับ ตัวนี้งาม
หางลากดินนะครับเด้อ เครื่องดำ พวงหางกันใหญ่ๆ หางยาวลามดีอยู่พี่น้องครับ
หัวโล้น
ตัวงัวกับลามดีนะครับเนาะ
ท้อง 6 เดือน
ท้อง 6 เดือน ตัวนี้บ่ทันได้ตีเบอร์เด้อครับพี่น้อง 6 เดือน งัวสาวท้องแรก สำหรับผู้หางัวเลี้ยงอยู่ก็เอาเลือกตัวที่ถืกใจก่อนครับพี่น้องครับ แล้วก็เบิ่ง ถืกตัวมักแล้วก็เบิ่งเงินบัดนี้พี่น้องครับ พอกะจั่งเอานะครับเนาะ นี่เด้อ
สีดี บ่มีตำหนิครับ บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิเลยตัวนี้
ราคาจังฟังได้อพี่น้อง เดี๋ยวให้ผมขอเบิ่งรายละเอียดงัวชัดๆก่อนเนาะ
ครับ
นี่ที่ถามราคาให้แล้วพี่น้องก็สิตัดสินใจได้เลย หูสั้นนะครับพี่น้องครับ บราหมันหูสั้นนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นลูกผสมนะครับเนาะ เนื้อตัวเขาก็สิเป็น F1 พุ่นละ สายเลือดนะครับพี่น้อง อาจจะถามราคาให้ ตัวนี้ทางคุณตาเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 59,000 บาทครับ ต่อรองได้
59,000 ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ เราบอกราคาสงสัยสิ บุตรว่าเจ้าของเปิดถึงบอกค่อยๆพี่น้องครับ <laughs> ขึ้นอยู่นะครับเนาะ
ท้อง 6 เดือนครับ รับประกันท้อง
ท้อง 6 เดือนนะครับ
ท้องแรกครับ
59,000 ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งมุมนี้ ใส่ประมาณ 145 บวกตัวนะครับเนาะ
ครับ ขาแข็งดี
ตัวนี้ ขาแข็งดีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บพี่น้อง เบิ่งทุกส่วนบัดนี้ เบิ่งใกล้ๆเลย เบิ่งคลิป Boonchoo ครับผม นี่เล็บนะครับเนาะ หน้าขาไอ้แข้งขาดีดำดีนะครับเด้อ
ครับ นี่ใบครับ เพราะว่าลืมใบอยู่ในรถอีกคันหนึ่งครับ
ใบท้องใบผสมมันบ่
ใบผสมครับ
ตัวนี้เป็นลูกพ่อได้หูจักบ่ครับ
แต่ว่าลูก CY096 แหละ
ตัวนี้ไอ้ข้อมูลเก่านี่
แต่ว่าบ่มีใบดอก
ครับ ข้อมูลเก่านี่ว่าเป็นลูก CY เด้อครับ ท้องกับ 31 นะครับเนาะแต่ว่าตัว
ครับ
31 นี่มีใบอยู่
ครับ
ตำหนิบ่มี เพิ่นรับประกันให้เด้อตำหนิครับ
รับประกัน
เบิ่งใกล้ๆนี่แข้งขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งชัดๆนี่หางลำๆ เอาเบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้อง นี่งัว 59,000 สมัยนี้ได้หัวโล้นท้อง ตัวบักอย่างงามเลยล่ะครับพี่น้องครับ ต่อเอา ต่อเอา อันนี้คือพร้อมส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเด้อพี่น้อง
ส่งฟรีครับ ราคาพร้อมส่งครับ
ราคาพร้อมส่งนะครับเนาะ ใครอยากจะได้หรือว่าผู้ที่อยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ก็ต่อได้นะครับเด้อ โทรติดต่อมาได้เนาะ คุยเรื่องค่ารถอีกทีหนึ่ง นี่เบิ่งช่วงไหล่ นี่แข้งขา เอา นี่ สีก็สีเหมือนๆจักหน่อยเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตัวจริงเอางามโพด เอาตัวแรก ตัวที่สองเอาตัวไหนครับ
ตัวที่สองตัวท้องนะครับ
ตัวไหนท้อง
ท้อง 4 เดือน สิเข้า 4 เดือนครับ นี่ครับ ใบ
ตัวนี้ผมก็สินึกว่างวดสาวพี่น้อง
ใบมันครับ ใบเป็นลูก CY096 มีใบครับตัวนี้
อันนี้ใบแท้เด้อครับพี่น้อง น่าจะแท้แล้วครับสันนิษฐานในเล็บแบบนี้
ครับ
ตัวนี้เกิดวันที่ 15 สิงหา
ครับ
65 ตัวนี้ไหม
แม่นครับ
มันท้องเหรอติ่งว่าสาวๆอยู่ไหม
ท้องครับ
ท้องเหรอเด้อพี่น้องครับ เอา
ท้องแรก
สมัยโซเชียลพี่น้อง ท้องแรก <laughs> นี่มันก็สิไล่
ท้องครับ KF31 นี่ครับ
นี่เพิ่นไล่หา
แยกเพศครับ
อันนี้ใส่แยกเพศให้พร้อมพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับเนาะ แยกเพศให้พร้อม
ครับ
ทับวันที่ 10 กันยา
ครับ
66 นะครับ กำหนดคลอดก็ 20 มิถุนา 67 โอ้
ครับ
ปีนิดๆนี่ใส่ให้เลยพี่น้องครับ
ครับ
ติดเลยนะครับเนาะ เป็นจังได๋จื้อ
งัวน้อยอยู่ครับ สาวน้อย
งัวน้อยสาว แต่ว่าเป็นงัวโบดดีเด้อพี่น้องครับ แล้วก็
ครับ
เนื้อตัวค่อนข้างที่จะเต็มดี เป็นงัวสาวท้องแรก ใส่ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
140 บวกลบอยู่นะครับ
140 บวกลบโดยประมาณนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเดินไปเบิ่ง อีกข้างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวหาลุกหาไอ้ทางกันตะวันเงาหางนางนี่ใหญ่ดีเด้อครับเด้อ
หูครับงัวหูครับงัวทองสองตัวนี่หูครับเป็นงัว
หูเด้อครับพี่น้องครับ
จับได้บายได้ครับ
ตัวนี้นี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้45,000ครับ
ตัวนี้45,000ได้งัวทองครับพี่น้องครับ
45,000ต่อรองได้หลายครับ
แข้งขาดำนะครับเนาะ
ครับ
45,000กับต่อรองได้หลายเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่เบื้องเนื้อตัวเบื้องขน นี่นะครับเด้อเอาสีเป็นยังไงพี่น้องเห็นผ่านกล้องครับ
งัวท้องแล้วนะครับ
นี่
เชื่องครับตัวนี้
เชื่องเชื่องของหูนะครับ
เชื่องครับจับได้บายได้
นะครับเนาะ เอาเบื้องมุมนี่ นี่นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาครับผมเบื้องมุมนี่นะครับพอดีงัวผูกจุ่มใส่กันพี่น้องมันเลยติดดมกันจังหน่อย เอาซ้ำปลาคอนนี่แหละ งั้นนี่เงาหางบักใหญ่เด้อครับตัวนี้พี่น้อง พวกนมบตุ่มบติงนะครับเนาะ
บัวครับบ่มีครับ
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่างัวสาวที่พี่น้องครับเอางัวทองตัวนี้
ท้องแล้วครับรับประกันท้องตัวนี้
รับประกันท้องนะครับเนาะถ้ายกชุดยกคู่ไปหรือยกชุดนี้ไปก็น่าจะต่อได้หลายเด้อครับเด้อ
ลดได้หลายครับ
เห็น45,000นี่ต่อได้อีกหลายเด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อได้กำไร1,000 2,000แล้วก็เอาดอก นี่ อึ๊บนี่นะครับเนาะสองตัวเห็นชัดไปตัวนี้ตัวที่3ครับ
หน้าหวานหน้างามครับ
หน้าหวานงามหูสั่นเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เอาไปจด F เป็น F1 F2 ได้
งามครับงัวแบบนี้
ใส่แยกเพศผมนี้มีโอกาสลูกออกมาตัวแม่
แยกเพศ
75อ่ะ นี่ แข้งขาขอขาในเบื้องเอาชัดๆครับสองเบอร์แล้วตัวที่3ตัวไหนครับ
ตัวที่3มาตัว F1 ครับ
ตัวนี้ F1 ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงัวสาวที่หนาด้วยครับพี่น้องครับเบื้อง เงาหางส่วนท้ายตัวนี้ท้ายบึกนะครับเนาะบดจัดเต็มแล้วก็สีแดงเข้ม
ตัวนี้มีใบ F
ตัวนี้มีใบเพชรเลยนะครับเด้อ
ใบเพชร
เป็นลูกของมิสเตอร์ ยังนี่
ลุนโน่บ่
เอโมเวลอินเอนติโน999ครับพี่น้องครับจะบ่รู้ว่าพอของไอ้ทางใดล่ะตัวนี้เกิดวันที่20เดือน12ปี2021
ครับ
นี่นะครับเดือนวันที่20ก็จะครบ2ปีท่านที่เต็ม2ปีนะครับกับวันที่20นี่แหละมีใบไห่ส้นสูงกันอาจจะ140ได้นะครับ
140
140ได้ตัวนี้สีแดงดีนะครับเด้อแต่กล้องอาจจะเป็นบุบว่าเพราะมันสีมืดแล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่หูสั่นบรามันเขา
หนางามครับ
เรียบร้อยแล้ว นี่ตัวนี้หนาสวยๆเลยนะครับพี่น้อง
หน้าบามันเลยแหละนะ
แล้วก็เป็นง้วนหนังหนาแผ่นหลังเต็มแตกดีนะครับเนาะ
ครับ
นี่หน้าตานะครับพี่น้อง นี่
F1
เป็น F1 พร้อมใบนะครับย้ำนะครับผู้ใดมัก ต่อยอดสายพัฒนานะครับเนาะนี่แผ่นหลังนะครับเนาะแข้งขา เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับ
ง้อปีก็กลัว
ปีกลัวท่านถึง2ปีพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
47,000ครับ
ตัวนี้47,000พี่น้องครับเอาไปต่อยอดเอานะครับเนาะ พี่น้องซึ่งว่าแบบนี้นี่หาน้ำเชื่อแยกเพศใส่รถครับพี่น้องครับต่อยอดได้หลายมูลค่าก็สิหลายขึ้นนะครับเนาะนี่47อันนี้คือว่าลูกผสมบามันนะพี่น้องเด้อ
ได้ใบเพชรพร้อม F1
F1 นะครับเนาะ
ครับ
นี่เดี๋ยวผมสิพาเบิ้งข้างทางนี่นะครับนี่ยกกล้องสูงให้เบิ้งฮึบนี่เบิ้งมุมไกลๆครับนี่ หนาหวานๆแล้วก็เป็น ตัวที่ลำตัวยาวดีนะครับพี่น้องลึกดีแล้วก็หนาๆเลยนะครับเนาะเอาต่อได้เยอะนะครับเนาะ47นะครับ ต่อได้หลายต่อได้หลายพี่น้อง นี่ ขาก็ใหญ่ดีดอก ข้อขาแข้งขา
ครับ
บ่มีปัญหาครับ บ่บิดบ่งอนะครับเนาะ เบิ่งชัดๆ หูสั้นๆ นี่แหละครับผม มีให้สามตัวแข็งๆ นะครับ นี่ เออ นี่นะครับเด้อ
ครับ โอ้ งามแต่ว่า เปิดสี่ตัวนี่
ก็ยังว่า เปิดแบบหน้าต่อรองแหละพี่น้องครับ เอ้า หม่องซื้อขายกันก็สิอยู่หลักสี่นี่คือว่านี่แหละครับผม
ครับ
เอา
บัดนี้ตัวสุดท้ายบัดนี้ F1 คือกัน
ตัวนี้เป็น F1 แต่ตัวใหญ่กว่าหมู่เด้อครับพี่น้องครับ
ตัวที่สี่
ตัวนี้ 145 บวกๆ นั่นแหละมั้ง
145 บวกลบครับ
145 บวกลบ ตัวนี้เป็นลูก CY096 เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้เกิดวันที่ 15 เดือน 2 ปี 2022 อันนี้ว่าปีกว่าคือกันนะครับพี่น้อง
ปี 6 เดือนครับ
ปี 6 เดือนพุ่นนี่ ไอเดือนกุมภาพันธ์ที่ 15 จังสิครบ 2 ปีไหมพี่น้อง ตัวนี้เป็นโครงสร้างใหญ่นะครับเนาะ
ครับ 6 เดือน
ได้โครงสร้างแล้วก็ได้สีที่แดงเข้มดีนะครับเนาะ นี่
พร้อมผสมตัวนี้
พร้อมผสมแล้วนะครับเนาะ นี่ ภายใต้แบรนด์ JR นี่ หมายเลข 04 นะครับ กับใบเพชรตรงกัน
ตัวนี้โครงสร้างดี
โครงสร้างใหญ่
หน้าหวานหน้างามใหญ่
เออ นี่นะครับเด้อ มุมนี่ เอ้า เบิ่งให้เห็นความสมส่วนมุมนี่นะครับเนาะ
งัวสาว
หน้าหวานๆ งัวสาว ผูกจุ่มกันนะครับ นี่เล็บแข้งขาเบิ่งเอา
เล็บสักจึกดี
นี่นะครับเด้อ เขาเฮ็ดให้สุดโต หัวโล้นสุดโตแล้วพี่น้องชุดนี้
งามชุดนี้
สวยๆ งามๆ หลักสี่ หลักสี่ เอาแบบมั่นใจครับ เปิดที่เท่าไหร่
49,000
เออ ชัดเจนสนเจ้าเอาไม่เนาะ เออ 49,000 พี่น้องครับตัวนี้
45,000 47,000 49,000 59,000
ก็มีตัวนั้น ราคาหลายสุด เพราะมันก็งามกว่าหมู่เนาะพี่น้อง ตัวใหญ่กว่าหมู่ ลึก
ขายตามนี่แหละครับ
ตามสภาพ ตามความสวยงามนะพี่น้องเด้อ
ตามความสวยงาม
นี่ไหม หลักสี่ได้งัวทองไหมพี่น้องครับ
ครับ
นี่
45,000 ตัวนี้
45,000
ถ้าเอาสี่ตัวงาม โอ้ มุมนี้งามเดี๋ยวว่าสี่
แต่ว่ามุมนี่เท่าสี่ตัวยกเลยพี่น้อง ซื้อสี่ได้หกนะครับเนาะ หมู่นี้อีกบ่โดนกะสิทับได้หรอแม่ เออ นี่นะครับเด้อ
หลักสี่งามนี่แม่ป้า
ผู้ใดมักงัวสาวหนาๆ กับตัวนั้นพี่น้อง
นี่มาถ่ายเหมาคอกนี่ ยกคอกนี่ให้เพิ่นได้นี่ ผู้ใดอยากยกคอกต่อรองราคาได้หลายนี่
ยกคอก 200,000 บ่ว่าอะไรถืกบ่นี่
ฮะ
ยกคอกหรืออะไรเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดยก เอาขอถามนะครับ คันมีราคายกคอกพิเศษให้บ่
พิเศษครับ ราคาเหมานี่พิเศษเลย
ราคาเหมานี่พิเศษให้เลยว่าซั่นพี่น้อง ครับ โทรมาเหมาได้นะครับเนาะ
ครับ
เออ
เนี่ยมุมนี่ โอ้ นี่แม่ เป็นงัวสาว มีแต่สาวท้องแรกเลย มีงัวสาวขอนๆ เลย
มีแต่งัวสาวแข็งๆ พี่น้อง เอา
สาวขึ้นใหม่นะ
ผู้ใดเห็นแล้วโทรเลยนะครับเด้อ บ่สั่นบ่ทันเพิ่นดิ เออ ผู้เพิ่นกล้าต่อหลายเพิ่นก็ต่อเด้พี่น้องครับ
รับประกันให้ทุกตัวครับ
รับประกันให้ทุกตัว
งัวมีตำหนิเปลี่ยนให้ครับ
อ่ะ ย่างเบิ่งออก เบิ่งภาพรวมๆ พี่น้องบัดนี้ นี่เอาถอยมาไกลๆ
ครับ
เออ
งาม นี่ โอ้ ยก พุ่นนะ
สูงๆ สวยๆ เลย ปานปลาขอนเนาะ
หัวโล้นงามหน้าหวานๆ เอา
ครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
เลี้ยงง่ายครับ งัวบราห์มันหูสั้นทุกตัว
อ่ะ นี่นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้สำหรับคุณต้าฟาร์มกะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม